อันนี้เราเรียกว่าผงอะไรนะ
过。
ข้าวคั่ว ตลก
嗯，也不多那些。
เออเอามือถือนี่ละกินเอาถือ
我就会管
เนี่ยมันต้องถือไว้นะกินถือซะ
嗯。
เอา许币不是许币有那给整的。
水干多了。
这样子。
本来那个水我就跟我水多了。
这样子。
那你呢？
ข้าวคั่วเอามาใส่น้ำอุ่นเล็กๆเจียงมา
我叫打算，哦，水多了。
โตโต ใส่ทิ้งลงไป
啊，啊，对。
เกลือใส่เกลือเล็กน้อยจ้าทุกคนนะคะวันนี้เราจะมาทำเนื้อส้มจีนเนาะ酸肉ใส่แต่ผงนัว ใส่เยอะนัวเยอะเราใส่น้อยๆนัวน้อยๆแล้วก็ผงมาล่านะคะผงมาล่าใส่นิดนึง
我
ได้ถึงว่าจะอันจิ๋วนะ โอเคผงมาล่าใส่สองช้อนโอเค
再装啊。
ผงมาล่าใส่แล้วก็ผงผักชีแล้วก็อันนั้นสมผงเดี๋ยวเอามาเดี๋ยวก่อนชิมเออ这样子โอเคแล้วก็แล้วก็เหล้าขาวเหล้าจีน นะคะก็ลงด้วยเหล้าจีนเล็กน้อยนะจ๊ะโอเค แล้วก็คนให้มันเข้าเข้ากันคนให้มันเครื่องเทศเข้ากับโอ้จะต้องต้องอย่างนี้ โอเคนะคะแล้วก็อ่ะโอเคชิมดูไม่ใช่ไม่ใช่หรอ
ไม่ได้มาแล้ว
นี่ผงนะคะ อืมคนแล้วก็รับกัน
อ่า
那行，你จะ创手套。 อันนี้คือหมูนะเดี๋ยวเราจะใส่หมูหมูก็หมูหมูนะคะหมูหมูหัวหมูจ้ะนะคะ อืม ต่อไปใส่ด้วยพริกนะคะพริกนี่ไม่เผ็ดนะคะแต่ว่าสร้างสีสันจ้ะนะคะแล้วก็โคเลโคเลไปนะคะอืมหอมมากค่ะทุกคนนะคะ
ด้วย
ดูสิคะ เราก็เติมด้วยหมูนะคะหมูอันนี้หัวหมูจ้ะหัวหมูปากหมูหูหมูแก้มหมูใส่ลงไปจ้าเราสามารถอยู่สมมติช่วยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนี้ โอเคไปแล้วก็โคเลโคเลอ่ะโอ้ ชิงกินจะได้ผสมดีด้วย นะคะ โอเคนะอันนี้เราจะมาทิ้งไว้สักหนึ่งอาทิตย์นะถึงจะรับประทานได้นะ
啊，这个啥呢？
เอา
啊？
เอาจะดูไม่ต้องมากิน
啊，要拉开吗？
ชิมลงจะได้ใส่ทีลงสิ นะคะได้แล้วค่ะหมูส้มจีนนะคะซองนี้
啊。行。
อ่ะชิมดินะเอาคุณจะชิมดิ โอเคเสร็จเรียบร้อยใส่ขวดโหลจ้ะ
水就在下面啊，水就在上面啊，应该在那个。
需要他当然。哦，那你这么漂亮。
啊，行，行，我做大肉了你。
我是我的，嗯，
啊。
这个做出来放一放。
啥刀啊？刀开始刀了。
มามาอยู่ตามว่า 哎，那个锅干面，给他订好点再放。
嗯。啊，该小光，好是。
那两个水出来点，马上来，你你给他点一点水来。
เสร็จเรียบร้อยจ้ะ
来。